โอเคครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมขุนเขาครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ROV ครับผม ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับผมที่อารมณ์ดีจะลงแรงครับผมช่วงตอนเช้าครับผม ช่วงตอนกลางคืนเขาให้ลงแรงประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่มไม่ลงครับผม ผมจะลงตอนเช้านี่แหละ ไปลุย let's go ขอ roam ขอ roam คราวนี้พี่ต้องเกิดไอ้น้อง คราวนี้พี่ต้องได้เล่น roam รู้สึกว่าเล่น roam แล้วจะรุ่งฮะ ไปไปไปพี่ไปพี่ไป off ไป เดี๋ยวผมเล่น roam เอง carry สองไม่ได้นะ
ตาคุณแบนแล้ว
ถ้ามันไม่เล่น off งั้นผมก็ เล่น off ให้แล้วกันเนาะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฝั่งตรงข้ามเขาจะหยิบตัวอะไรกันมาเอ่ย เราต้องหยิบตัวไปแก้ละกัน เดี๋ยวผมเล่น fighter นะทุกคน เปลี่ยนแผนใหม่ละ เราจะเล่น fighter แล้ววันนี้ฮีโร่ที่เราจะหยิบไปก็ดูรูปเกมอีกทีหนึ่ง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เทวนาถเหรอ ถ้างั้นก็ต้องจัด fighter ที่ล้วงได้ละกัน เผื่อสมมุติเขาเอาป่าที่ล้วงไม่ได้นั่นไง อันนี้ก็ล้วงได้ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค อ้าว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาเทนเอ้า นี่สรุปคือจะเล่น carry หรือจะเล่น roam กันแน่เนี่ย งั้นคนข้างล่างก็เล่น carry ไปเลย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ขอมาก่อนเลย เอลสูเหรอ สวย ก็ได้อยู่ มันเอาลิงมาไง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นาครอสซิกแซก เฮ้ย เกมนี้น่าจะเอาลิงมาเล่นแบบ
ตาคุณเลือกแล้ว
offlane แน่เลยอะผมว่า ถ้ามันเอาลิงมา offlane เหรอ ผมก็คงคิดว่าเราต้องหยิบตัวนี้ไปละ ตัวอะไรดีเนาะลิง offlane จับขึง คาที่แล้วฟาดเคี่ยนให้ตายคาที่ ไฮไลท์ของตัวนี้นี่แหละ ยิงใส่หัวมันนะค่อยๆ
เหลืออีก 10 วินาที
ตายเล็ม ค่อยตายเล็ม คือหมายความว่าอะไร <laughs> บางอยู่นะฝั่งนั้นน่ะหนาแค่ตัวเดียว แค่ไม่ต้องสนใจยิปเน็ตมากก็พอ แต่ยิปเน็ตมันก็ป่วนอยู่แหละ ตัวเนี่ย เอลซูขอลากคมๆเทนขอไถแบบพระเจ้าตาก <laughs> ชื่อพระเจ้าตากเลย มหาเทพลอยป้อมจริงเลย มาแอบลอยป้อมไม่เข้าไฟไงสุดท้าย มันฝั่งตรงข้ามก็ดันมาถึงบ้านได้ วูคอง execute เหรอเนี่ย นี่กะจะเอาเราตายเลยเหรอเนี่ยคือแบบ สมมุติแบบว่าแลกเลือดกันนี่คือให้ตายคู่ไปเลยใช่ไหมหรือไม่ก็แบบถ้าเราใกล้ตายแล้วแล้วเรายังไล่เคี่ยนเขาอยู่เขาก็อาจ execute เราได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
งั้นเราค่อยๆเล่นกับลิงดีกว่า แต่การที่ผมเอาตัวนี้มาก็น่าจะดีอยู่เพราะว่าตรงที่ว่าลิงมันหายตัวแล้วตอนที่มันโดนลิงโดนล็อกอะลิงมันก็หนีออกไปไหนไม่ได้หรอก เกมนี้เล่นยากอยู่นะน้องลิงแต่นาคอสเนี่ยน่าจะเล่นง่ายอยู่แหละโอ้โหเกมเนี่ยน่าจะต้องระวังที่นาคอสด้วย มาดิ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 ทำอะไรมาดิมาดิ มาดิ ห้าวมากเหรอน้อง เพิ่งไม่ถึง1 นาทีก็แจกไปคิวแรกเหรอ คือกะว่า ทุบครั้งเนี่ยต้องคลีแน่ๆ คลีต้องมากูต้องเกิดสุดท้ายคลีไม่ออก ทุบเมื่อกี้ไม่เห็นมีคลีเลย สักดอก
Bring on the shadows.
ไม่เป็นไรเรายังเล่นได้อยู่ แค่ขอมีดูดเลือดก็พอเดี๋ยวตัดเลือดเกมนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เกมเนี่ยตัดเลือดไม่ได้แรงอยู่ ไม่มีใครดูดเลือดอยู่แล้วฝั่งตรงข้าม
Let there be darkness.
งั้นเกมนี้เราจะเล่นของ damage 1ชิ้นแล้วก็หนาๆไปเลย ยืนคู่กับเทนไปเลย ขึ้นมาเคลียร์กลางเหรองั้นขอเล่นพุ่มเลยแล้วกัน
An enemy has been defeated.
เล่นพุ่มดีกว่าเดี๋ยวลิงจะลงมา มาสิมาสิมาสิไม่ลงมาด้วย แฮะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้พวกเราเวล4กันไวจังนี่ มีขึงแล้วนะ มีขึงแล้วนะมีขึงแล้วนะมาดิ
An been defeated.
มาดิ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 ใครกลัวใครกลัวมาดิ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  มาด
You have defeated an enemy.
ิ วู้คิดถูกจริงๆที่เอาตัวนี้มา ยืนชนเลนง่ายมากเลยแต่ระวังนาคอสเลยดีกว่าเนี่ยเฮ้ยแต่ถ้าเป็นนาคอสก็ไม่น่ามีปัญหากับเรามั้ง แล้วก็จับขึงคาที่เลย แต่ว่ามันก็ยากอยู่นะมีตัวพิ้วถ้ามันอยู่ในเลน2ตัว เฮ้ยเอา dark ไหมอะ มาดู dark ด้วยกันหน่อย โอเค ระวังนะระวังนะระวังนะเดี๋ยวมันมา ได้อยู่ได้อยู่จ้าได้อยู่จุ๊บเอาเฮ้ยพลาดไปหน่อย แต่มันก็ไม่กล้าเล่นอยู่นะ
An enemy has been defeated.
ได้อยู่ ขอแวะไปเช็คบัฟฟ้าหน่อยละกันแอบเข้าไปป่วนป่า
The
เฮ้ย รอดักนาคอสตรงนี้ดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า เฮ้ยไงจ๊ะ <laughs> เฮ้ยเทนถ่ายสวยอะเนี่ย
An enemy has been defeated.
Sense of blood.
ดูซิว่าจะจัดการกับน้องมันม่วงไง มาสิจ๊ะ มาดิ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 วู้ execute ช้าไปหน่อยน้อง
Ultimate. Double kill.
เราต้องให้กำลังใจตัวเองฮะแบบสมมุติว่าเราใกล้ตายแล้วเราต้องให้กำลังใจตัวเองว่าเราต้องรอด คือเราก็ฮึดสู้จนวินาทีสุดท้ายอะถ้าเราตายคือตายเลย
Let there be darkness.
เขาขึ้นบนหมดเลยงั้นเราไปเคลียร์เลนไหนก่อนดีเนี่ยผมว่าขึ้นไปเคลียร์กลางก่อนดีกว่าเพราะไงเลนล่างมันก็ชนอ่ะเดี๋ยวนั่นไงมันมาแล้วลิง จะเอ๋จะเอ๋ไงจ๊ะ มันมีคลิปอีกมาหนึ่งอีกเว็บหนึ่งมา ว่าแล้วเชียว
I haven't killed in a while, have I?
An ally has been defeated.
อุ้ยซิลไปเสี่ยงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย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 จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะ
An enemy has been defeated.
เข้าป้อมคนอื่นนะมีใบอนุญาตยัง
Your team has destroyed a tower.
มาเหอะ อยู่ไหน เดินเอาหน้าเข้าพุ่มเลยมาเด้ อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ ไม่อยู่เหรอ นั่นก็เคลียร์เลนชิวๆ เงินเรานำเป็นอันดับที่2ของทีมแล้วเหรอนี่อ่ะ โอ้โหโหนี่เล่นสกปรกงี้เลยเหรอเนี่ยอ๋อ ไม่เรียกว่าเล่นสกปรกหรอกก็เรียกว่าเล่นแบบชาญฉลาดก็ได้เพราะตอนนี้ เรียบร้อยฮะ <laughs> ใกล้ตายสภาพปางตาย เฮ้ย เกือบแล้วโอ้ยโอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
Bloodbath.
เอาดิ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 เออ
Kill.
ฮู้เกือบไม่รอด แล้วก็ flicker มาล็อกโดนเฉย <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าไม่โดนนะเนี่ย แล้วก็โดนด้วย เอาดิ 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 เอาเลย ใส่สุดจ้าลิเลียนาถอยมา เดี๋ยวพี่รับช่วงต่อเอง
Let there be darkness.
An enemy has been defeated.
ซื้อได้ไหม ได้อยู่ สวย
An enemy
ลิเลียนาอยากแจมด้วย แต่อย่าฝืนเลยกลับบ้านดีกว่า ได้เวลาเอาป้อมสักที เฮ้ยก่อนจะได้ป้อม มาดิ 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 คิดจะเล่นพี่เหรอน้อง เรามาคนละชั้นกันแล้วน้อง
An enemy has been defeated.
แล้วก็ขออนุญาตเก็บตัวเล็กแถวนี้สักหน่อยแล้วกัน ผมว่าเอาป้อมเหอะ เสียเวลา เอาป้อมเหอะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ขออนุญาตเข้าไปเล่น มา เห็นหน้าโอเมนแล้วหนีเลยเหรอ เฮ้ยเทวนาจ๋า มานี่สิจะขอให้เคียนหน่อย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ลิงมันคิดที่จะเล่นล่างอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย ไม่กล้าเล่นอย่างอื่นมาเหอะนาคอสมาเหอะ มาเหอะทำไร มาดิ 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 วู้รอดโว้ย แต่ลิงมันจะเล่นเรานี่แหละอ้า อ้ามาขอโทษ <laughs> พูดไม่ได้ครับ
Ally has been defeated.
โอ้ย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 มันเอาเรื่องอยู่นะ ดาบคีชิ้นเดียว ก็เอาเรื่องได้อะน้อง เฮ้ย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 มันจะเข้ากลางกันหมดเลยเหรอเนี่ย
山邦营
งั้นมาเล่นกลางกันเลย มันจะเล่นกลางเราก็มากลางกันหมดเลย แต่ก็แยกไปเคลียร์เลนล่างหน่อยก็เลยดีนะ เออเฮ้ยว้าวเอ้ยว้าว อันตีว้าวทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ถอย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 มาถอยมา เทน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 ได้ไหม เทนเทนเข้าไป ไม่ได้ฮะ นาคอสสวยแล้วโดนหลอยป้อม มันนักหลอยป้อมสมชื่อเลยจริง
Darkness.
ๆถอยนะไม่เล่นนะถอยนะไม่มีใครเข้าไปด้วยนะเนี่ยเราอยู่แยกกันอยู่ลิเลียนา สวยแล้วทุกคน อ๋อยังไม่ออกผมก็นึกว่ายืนนิ่งอย่างนั้นนึกว่าจะออก เดี๋ยวเพิ่งเกิดอะ ทำอะไรอะ
Towards the darkness.
สวยแล้วทุกคน เพื่อนเรากำลังจะ AFK ในอีกไม่ช้า มันต้องจังหวะนี้แหละ เข้าไปเลยดีกว่า เฮ้ย ต้นไม้ มาดิ มาดิ มาเล่นกับต้นไม้ตรงนี้แหละ มาดิ
Double kill.
เออ อ้าว นึกว่าจะ AFK ไปซะแล้ว ดีนะที่ยังอยู่ จบได้จบไหมเนี่ยเกมเนี่ย เพราะเดี๋ยวเขา late game เราซวยเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรนะทำอะไรนะมานี่สิ ไล่คิวแล้ว
Your tower has been destroyed.
เออ ซูม ยิง โว้เข้าป้อมเลยไหมเนี่ย มาเหอะ เข้าป้อมเลย ถอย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 ทุกคนถอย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 สวยมาก แค่ต่อป้อมไปนิดหน่อย เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้า <laughs> อย่าเพิ่งสวนไม่มีใครคิดจะเข้าด้วยอ่ะ นาคอสนาคอสโอ้ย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 เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ย
Have been defeated.
ยากแล้ว ผมว่ายากแล้ว ต้นไม้มันเริ่มเอาแล้วทุกคน
An enemy has been defeated. Shut down.
เออสวย
Double kill. Your tower has been destroyed.
กันบ้านเลยจังหวะนี้กันบ้านเลย เอออุ้ยเทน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 กลับมาก่อน เดี๋ยวรับช่วงต่อให้ มาเหอะ
Your tower has been destroyed.
อือ flicker ล็อกเลยอืออือถอยละไม่อยู่แล้วโว้ย <laughs> carry แค่นี้แหละ
Walk towards the darkness.
ยังไม่เล่นยังไม่เล่นยังไม่เล่น เฮ้ยผมตัดเลือดทำไมเนี่ย เกมนี้น่าจะตัดเลือดก็ไม่คงไม่จำเป็นแล้วอะเอาฟ้าฟ้าดีไหมมีใครจะเอาฟ้าฟ้าไหมผมเอาฟ้าฟ้าแล้วกัน ตัดฟ้าฟ้าแล้วนาคอสด้วยดีกว่า
Well,
เคลียร์ล่างคนเคลียร์ล่างคน เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน เทนเปิด dark ให้เพื่อนแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวจริงๆแล้วแทงควรไปโซนนะ และป่าเราควรจะผมว่าอย่าเพิ่งเอา dark ดีกว่าเจ้านี้ถอยก่อนถอยก่อนทุกคนถอยถอยถอยไม่ควรเอา dark ตอนเนี้ย รอป่าเขาพร้อมก่อน จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ๋าไปไหน
Defeated an enemy.
แล้วก็ล็อกทำไมไม่รู้แต่ล็อกไว้ก่อนไงเผื่อหนีได้ เฮ้ย ทำอะไรอยู่เห็นนะ โซนไว้ก่อนโซนไว้ก่อน
I haven't
ต้องเอานาคอสลงให้ได้ตอนเนี้ย มันคือตัวปัญหาเลย นาคอสซิกแซกเหรอนาคอสซิกแซกเหรอ เคลียร์ล่างเลย
Walk towards the darkness.
อยากได้นาคอสอะ เฮ้ยสวยอยู่นะสวยอยู่นะสวยอยู่นะคนสวยอยู่นะ เอาอิมเน็ตก่อนอิมเน็ต เออล็อกโดนด้วยมาเถอะ
An enemy has been defeated.
มาดิ
Legendary. Ultimate.
มา flicker เหรอหนีแล้วเหรอสวยถอยละ กดดันกดดันมันไว้กดดันมันเข้าไว้กดดันมันเข้าไว้
Let there be darkness.
มาเหอะ เออสวยสวยมากสวยมาก
Destroyed a tower.
มาเหอะ มาเหอะ
Ultimate.
ดีเลียน่ามาปิดหน่อย
Shut down.
ไงมันก็เกิดไม่ทันจบบ้านเลยดีกว่าทุกคนจบได้ มาจบกัน จบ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 สวย <laughs> ไม่ทันหรอกว่า <laughs> ผลเราจะชั่วร้ายให้หน่อย
Victory.
โอ้เกือบตายทุกคนเกือบตาย โอ้ย เกือบเอาตัวไม่รอดเลย <laughs> มาเกิดกันหมดเลยโอ้โหตอนแรกก็กะว่าจะเอาลิงนะแต่ว่าลิงมันทุบโอ้โหเทนตายไปแล้วเราก็แบบ เอาไหนไหนก็มาขนาดนี้ละไปให้สุดเลยดีกว่าเอาป้อมเลยแล้วกัน สุดท้ายเราก็เป็นคนมาปิดจ็อบ เฮ้ย ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็เหนื่อยอยู่ <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็ถ้าปล่อยให้ถึง late game นี้ เราเอาไม่อยู่เลยจริง ๆ อ่ะ ก็เหลืออีกแค่ดาวเดียวแล้วจะขึ้นคอม3แล้วเนี่ย ไหนดูซิว่าใครได้ MVP เอ่ย เหรียญเงิน fighter โอเคลิเลียนา วันนี้ละกันกดไลค์ทุกคนเด้อทำได้ดีละ โดยเฉพาะเทนนะเนี่ย แล้วก็คนอื่นๆด้วย โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมาดูซิว่าคลิปหน้าจะเล่นตัวอะไรเอ่ยสำหรับ RoV เนาะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย